สวัสดีครับ พบกับ สร้างการ์ตูน สิบสอง หนูจะมาสอนทำ อะไรก็ได้นะเออ ไม่เสียงรบกวนเต็มไปหมดเลย เออนี่เสียงน้องผมเองถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ จ้า นี่ โอ้เสียง เสียงนี้
เสียงตัวเหี้ย
เออใช่ขออภัยด้วยนะ <coughs> ช่วงนี้ น้องติดเพลงน้องเล็กนะติดเพลงเป็นอย่างมากเลย ผมก็เลยต้องมาสอนทำไอ้นี่สักหน่อยนะ เนี่ย จะสอนทำไททันสักหน่อย สอนทำให้ไททันเกาะวิ่งนะ ใครก็เคยทำอ่ะแต่คนมือใหม่อ่ะต้องดูวิธีนี้นะ ตรวจคอมเมนต์ด้วยนะผมไม่ได้ผมไม่มีข้อความประการใดส่งมาเลย ขอร้องล่ะผมต้องการคนมาคอมเมนต์ ไม่มีอะไรประการใดเลย ฟังเสียงเลยได้ไหม
ได้เลยครับทำหน่อย
ช่วงนี้น้องติดเพลงเป็นอย่างหนัก <coughs> พวกนี้จะปวดหัวกับน้องนิดหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน่า
<coughs> ผมไอนิดหน่อยอ่ะ สอนให้ท่านเกาะวิ่งนะ เออ เสียงเต็มนะประเด็น เอ้ย shit เออ เนี่ย
โจ้ อีฮิฮิฮิ
มีเสียงอะไรกันขออภัยด้วยนะช่วงนี้ มีแท็บเล็ตตั้งสามเครื่อง เห็นไหม รบกวนตลอดเลยน้องแบบ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ ผมน่ะก็รบกวนตลอดอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ถามถึงมึงน้อง
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนั้นไม่ต้องรำคาญนะเป็นสิ่งที่ดีต่อคุณมากเลยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับท่านผู้ชม
<coughs> น้องก็เป็นบ้าอย่างนี้ไม่ต้องห่วงหรอก
ผมไม่ได้เป็นบ้าเลยนะผมแค่
ปัญญาดีเหรอ
ปัญญาดีจะตายไป เราอยากคุยกันให้มากมาก พี่ทำงานของพี่ต่อ
แต่น้องจะรบกวนพี่อะดิเวเดน
ไม่เป็นไร
แต่น้องเล็กสุดน่ะ
น่ารำคาญที่สุดแล้วครับเมื่อย
คอมคุณเคยมีปัญหาไหม
ความผมมีปัญหาอยู่เสมอนั่นแหละผมหน่อย
ไม่ได้ถามถึงมึง
ผมก็ คือแบบความของผมนะชอบกระตุกกระตุกควรต้องใช้นี่ แอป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 แล้ว
ฮอนฮอนอัดเลย
เราจะไม่โฆษณาแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
โอเคดูดูการทำกัน
เห็นนะครับ
ไม่ ผมถ้าผมปรับอย่างนี้
โอ้
อย่างนี้ เริ่มสวยขึ้นแล้ว ลองดู
อืม
เป็นไง เป็นไงครับ ก็ลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
รัศมีแขนี่ยังยืนหลักสวยครับ เอ็กยับไปก็จะดูจังหวะต่อยขวาเพราะฉะนั้นยับต้องเย็บที่กลับให้ไว พละกำลังนี่ค่อนข้างจะ นี่ครับ เส้นคงวาครับรัศมีแข อย่าอยู่ระยะหมัดรัศมีแขก็พอได้ครับจังหวะยังไง เนี่ยแรกกับแรกนี่
โอเคมาดูกัน
โอ้โหเนี่ยต้องลบเลียงให้ดี
โอ้ แม่งโคตรดีเลยพี่น้อง
เอ่อ
บ๊ายบาย